สวัสดีครับ เควินครับ คนไทยในซูริกหนึ่งในคนที่เดินเที่ยวงาน ถนนคนเดิน 8 9 10 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะวิมลค่ะ คนไทยคนหนึ่งในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
สวัสดีค่ะเจี๊ยบค่ะปาเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในซูริกค่ะ
พี่ไอ้นะคะ เป็นหนึ่งในคนไทยที่อาศัยอยู่ในซูริกค่ะ
สวัสดีค่ะ จิตรานะคะ อยู่ที่ซูริกเหมือนกันค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่นกค่ะ เจ้าของร้านไทยซันการ์เด้น
ครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า คือที่ผ่านมาเราค่อนข้างจะไม่สบายใจ เกี่ยวกับข่าวคราวที่ออกมาระหว่างคุณจักรบุ๋มกับคุณศร นะ เราค่อนข้างจะไม่สบายใจ ผมจะขอชี้แจงอย่างหนึ่งในส่วนที่ผมเห็นมาถนนคนเดิน 8 9 10 มิถุนายนที่ผ่านมานี่นะฮะ โดยส่วนตัวแล้ว ผมรู้จักคุณจักรบุ๋มมากกว่าคุณศร เพราะคุณศรผมไม่รู้ว่าคือใคร ผมรู้จักคุณบุ๋มในนามศิลปินตลก ดารานักแสดง นักร้อง แต่ไม่ใช่อาชีพแต่เป็นนักร้อง ซึ่งข่าวที่ออกมา ค่อนข้างจะ เหมือนกับโจมตีมาก
ไม่เป็นธรรม
คุณจักรบุ๋ม ดื่มเหล้าเมาอ้วก คุณจักรบุ๋มแย่งไมโครโฟนร้องเพลงกับศิลปิน คุณจักรบุ๋ม หาทิปขอแขกทิป ตามที่ผ่านมา3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมอยู่ในงานตั้งแต่วันงานจนถึงวันเลิก ยังไม่มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณจักรบุ๋มเลย แม้กระทั่งวันงานวันที่ 9 ซึ่งเราจัดงานลูกค้าเยอะมาก หลังจากเลิกงานเสร็จแล้วเนี่ยเราได้ขออนุญาตกับผู้จัด ว่าเราจะขออนุญาตให้คุณจักรบุ๋มเนี่ยไปเที่ยวคาราโอเกะ ที่แห่งหนึ่ง คุณจักรบุ๋มไปกับเราประมาณ 7-8 คนรถ2 คัน แล้วมีผู้ดูแลก็คือพี่สาวคนหนึ่งที่อยู่บาเซิลดูแลอยู่ เราไปด้วยกัน เราไปคาราโอเกะที่แห่งนั้น แฟนคลับก็คือรออยู่ตรงนั้นก็มีอยู่แฟนเพลงรออยู่เขาให้คุณจักรบุ๋มขึ้นไปร้องเพลง เราขึ้นไปร้องเพลงในฐานะที่เป็นลูกค้าไม่ใช่ศิลปิน เราไม่ได้ไปขอทิปจากลูกค้า เรานั้นไม่ได้ไปขอเงินจากเจ้าของบาร์ เราขึ้นไปร้องในฐานะที่เป็นลูกค้าผมก็ขึ้นร้องเหมือนกันในฐานะที่เป็นลูกค้า
เป็นฐานะเป็นผู้ท่องเที่ยว
เหมือนคนเที่ยวคนทั่วๆไปอ่ะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ใช่เป็นศิลปินแล้วขึ้นไปบนเวทีแล้วขึ้นไปร้องเพลงเพื่อจะหาทิปล่าทิป ผมก็ทำได้ แต่ที่คุณจักรบุ๋มไปวันนั้นเนี่ยเราไปอยู่ในกลุ่มแล้วมีแฟนคลับขอร้องว่าคุณจักรบุ๋มร้องเพลงให้ฟังได้ไหมเราก็ร้องเพลงกันฟังแล้วเราก็เชิญนักร้องที่อยู่ในที่ทำงานตรงนั้นที่คาราโอเกะที่นั้นให้ขึ้นไปร้องเพลงเพื่อเราจะมาดูว่านักร้องคนนี้เสียงแสงเสียงยังไงแนวแบบไหนคุณจักรบุ๋มให้คอมเมนต์ว่าเธอเสียงแนวนี้นะเป็นแบบนี้ร้องเพลงนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาให้ความรู้กับน้องๆณวันนั้นด้วย สิ่งนี้แหละครับ ข่าวที่ออกมา ผมค่อนข้างจะไม่สบายใจ ซึ่งเราคนไทยในสวิตเนี่ย จัดงานคอนเสิร์ตมาไม่เคยมีเรื่องเสียหายแบบนี้เกิดขึ้นไม่เคยมีใครมาโจมตีซึ่งกันและกันระหว่างแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ หลายท่านที่เจอหน้าผมน่าจะรู้ดีว่าเควินจัดงานคอนเสิร์ตมากี่ครั้งแต่ละครั้งงานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนรู้จักผมเยอะถ้าศิลปินท่านใดเห็นหน้าก็อ๋อพี่เองครับที่ออกมาแก้ข่าววันนี้
โดยเฉพาะใหม่อะ
เราต้องการให้ความเป็นธรรมกับน้องคนหนึ่งซึ่งโดนโจมตีตลอด โดนกระทำมาตลอดสิ่งนี้ผมไม่ชอบผมต่อสู้กับความเป็นธรรมนะ พี่นกครับหลังจากที่วันที่8 9 10ที่ผ่านมาแล้ววันเกิดพี่นกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่นกมีอะไรเล่าเลย
หลังจากงานถนนคนเดินเสร็จเรียบร้อยก็คือเป็นวันที่11ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่นก เราก็ได้ติดต่อกับคุณฤทธิ์มีนักร้องมาร้อง ในงานด้วยคือคุณฤทธิ์กับ คุณศร แล้วจะมีคุณจักรบุ๋มเข้ามาแจมโดยที่ไม่มีค่าตัวแต่สำหรับคุณศรเราได้จัดการค่าตัวไว้ให้ทางหาก แล้วหลังจากนั้นงานก็ดำเนินไปได้ดีพอประมาณสัก 4-5 ทุ่มหลังจากนั้นเราไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น คุณฤทธิ์กับคุณศรได้ออกจากงานไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลาอะไรเลย
ไม่ได้บอกกล่าว
หลังจากนั้น คุณจักรบุ๋มและนักดนตรีก็ได้ entertain จนถึงตี 2
จนงาน
เกือบตี
จนเลิกงานจนงาน
เลิก จนเลิกงาน
3
เลิก
นะ
จนงานเลิกค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นน้องๆก็ พากันเที่ยวต่อ
ช่วงที่เที่ยวต่อก็คือคุณมนอยู่ด้วย
ค่ะ
คุณมนอยู่ด้วยหลังจากเลิกงานเสร็จแล้วคุณมน อยู่ด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นคุณจักรบุ๋มอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่
หลังจากเลิกงานวันหลังงานวันเกิด
อ๋อหลังจากเลิกงานวันเกิดของคุณนกแล้วใช่ไหมคะ
พี่ก็ถาม
ก็เลยถามว่าจักรบุ๋มจะไปไหนจักรบุ๋มโอเค
กลับบ้านไหม
กลับบ้านไหมจักรบุ๋มโอเคว่า
ไปนอนไหน
จะไปนอนไหน จักรบุ๋มบอกว่าโอเค
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เลยครับก็เลยบอกโอเค
พี่เขากลับไปแล้ว
เอาอย่างนี้ดีไหมจักรบุ๋มถ้าหนูยังไม่กลับบ้านหนูไปเที่ยวกับพี่มนต์ไหม โอเคไปเที่ยวกับพี่มนต์ที่คาราโอเกะหน้าแห่งหนึ่งก็ไป
ไปกันกี่คน
และไปกันหลายคน
คนไปกันก็ประมาณสี่คน
นะฮะ
ใช่ไหมคะก็ไปถึงคาราโอเกะหน้าแห่งนั้นก็ได้มีการนั่งโอเคจักรบุ๋มก็มีแขกมี
แฟน
แฟนคลับ
แขกแฟนคลับ
คลับ
อือฮึ
อยากให้จักรบุ๋มขึ้นร้องเพลงโอเคจักรบุ๋มขึ้นร้องเพลงใช่ไหมคะโอเค พวกแฟนคลับก็ ภูมิใจที่จักรบุ๋มร้องเพลงก็มีการให้ทิปกัน จนโอเคโอเคเราเลิกเที่ยวกันจากตรงนั้นคาราโอเกะก็ถามว่าจักรบุ๋มโอเคจักรบุ๋มไปนอนบ้านพี่มนต์ไหม โอเคจักรบุ๋มบอกว่า เกรงใจ
ดึกแล้ว
ดึกแล้วเกรงใจ ที่บ้านไม่เข้าบ้านเพราะโอเคโอเคนะจักรบุ๋มไปนอนบ้านพี่มนต์นะแล้วเดี๋ยวโอเคเพราะพรุ่งนี้เช้าบ้านพี่มนต์มีการทำบุญต่อที่ร้าน ที่ร้านพี่มนโอเคจักบุ๋มทำบุญก่อนแล้วจักบุ๋มค่อยกลับบ้านเนาะโอเคจากนั้น พี่ก็เลยโทรพี่มนก็เลยโทรให้พี่ไอซ์เป็นคนที่รับช่วงดูแลจักรบุ๋มเพราะที่ร้านมันเป็น business ที่ทำงานจักรบุ๋มไม่สามารถนอนอยู่กลางวันได้ก็เลยโทรให้พี่ไอซ์เป็นคนจัดการโอเคพี่ไอซ์หลังจากที่รับช่วงแล้วคุณเอาจักรบุ๋มยังไงคะคุยกันยัง
ที่ทำงาน
โอเคค่ะ
ไง
หลังจากที่น้องจักรบุ๋มกลับมาจากร้านพี่มนนะคะ หนูไม่ทราบว่าระหว่างคุณสอนคุณจักรบุ๋มและคุณฤทธิ์มีปัญหาอะไรกันมาก่อน เรื่องนี้หนูพวกเราไม่ทราบจริงๆค่ะ แต่รู้ว่าณสถานเหตุการณ์ในช่วงนั้นที่เกิดขึ้นคือณวันมันเหตุการณ์มาต่อเนื่องจากวันเกิดของคุณพี่นก หลังจากที่ศิลปินคุณสอนและพี่ฤทธิ์เดินกลับบ้านไปโดยที่ไม่ได้กล่าวลาท่าน ใครๆในงานเลยค่ะ แล้วน้องจักรบุ๋มเขาก็บอกว่าพี่เขาไม่พอใจผมครับ ซึ่งพวกเราก็ไม่รู้สาเหตุมาก่อนค่ะ แล้วหนูก็เลยในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่อยู่ที่นี่ น้องเข้ามาต่างบ้านต่างเมือง หนูก็มีความรู้สึกอ้าวในเมื่อถ้าคุณมีเรื่องที่ไม่ถูกใจซึ่งกันและกันอันนี้แล้วคุณจะไปอยู่บ้านเดียวกันได้อย่างไร
อือฮึ
แล้วหนูก็เลยโทรไปหาพี่ฤทธิ์ถามว่าพี่ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ ถ้ามีปัญหาอะไรกัน พี่ให้บุ๋มอยู่บ้านหนูก็ได้นะคะในเมื่อพี่เป็นผู้จัดพี่เอาศิลปินมาทั้งสองคน ถ้าเกิดเขามีเรื่องอะไรที่กินแหนงแคลงใจกัน มันเป็นเรื่องระหว่างเขาสองคน พี่จะได้ไม่ต้องลำบากใจที่ต้องคนสองคนต้องมาอยู่ร่วมบ้านกัน พี่ก็บอกหนูว่าโอพี่ฤทธิ์ก็บอกว่าโอเค ได้ครับน้องไอซ์ไม่มีปัญหา ที่หนูทำตรงนั้น เพราะอยากช่วยทั้งสองฝ่ายคือช่วยจักรบุ๋มและก็คือพี่ฤทธิ์ ในเวลาตอนนั้นว่า ในเมื่อพี่ฤทธิ์เป็นคนกลางอาจจะอึดอัดใจถ้าเมื่อจะได้ศิลปินทั้งสองฝ่ายนั้น ทั้งสองท่านนั้น
ไม่ลงเอย
ไม่ลงรอยกันแล้ว
อืม
หนูและจักรบุ๋มก็เห็นด้วยว่าครับพี่ไอซ์ก็ดีเหมือนกันที่ผมมานอนบ้านพี่ไอซ์พี่ฤทธิ์เขาจะได้สบายใจค่ะ แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา หนูและสามีและครอบครัวที่บ้านก็ได้ดูแลจักรบุ๋มณตั้งแต่วันนั้นตลอดมา ยันวันที่จักรบุ๋มขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยค่ะ และในซีนของวินทัทูก็เหมือนค่ะคอนเสิร์ตที่บาคาร่าบาร์หรือไงเนี่ยค่ะ ที่ได้มีข่าวโจมตีอีกว่าจักรบุ๋มไปเมาร้องขอทิป ไปก่อกวน ไปเดินขายพวงมาลัย อันนั้นไม่จริงค่ะ เพราะพี่อยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างโดยงานนี้สามีทุกคนมีเพื่อนสามารถยืนยันได้ แล้วพี่มนเป็นคนติดต่องานให้จักรบุ๋ม แล้วหนูเนี่ยเป็นคนที่โทรไปหาพี่ฤทธิ์ว่าพี่ฤทธิ์คะ ในเมื่อพี่ฤทธิ์ไม่มีงานให้จักรบุ๋มเขาช่วงนี้ฝนตก ขอหนูช่วยเขาได้ไหมคะ ให้ไปหางานที่อื่น พี่ฤทธิ์ก็บอกว่าได้เลยครับ ยินดีครับน้องไอซ์ซึ่งคำพูดของพี่ฤทธิ์มันอยู่ในข้อความมันอยู่ในตรงนี้เลยค่ะ อยู่ในโทรศัพท์หนูเรียบร้อยที่พี่ฤทธิ์หนูขออนุญาตพี่ฤทธิ์และพี่ฤทธิ์บอกว่าสามารถทำได้เลยจัดได้เลยครับน้องไอซ์
อืม
อันนี้หนูสำหรับตัวหนูนะคะ โดยเฉพาะความรู้สึกส่วนตัวหนูหนูว่าน้องเขาไม่ได้ผิดสัญญาอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น
อืม
ในเมื่อพี่ฤทธิ์อนุญาต และอีกอย่างที่หนูทราบมา จักรบุ๋มมาในรายการนี้มาสวิตเซอร์แลนด์นี้จักรบุ๋มไม่ได้มีสัญญาว่าจ้างจากพี่ฤทธิ์เป็นลายลักษณ์อักษรถือว่าเขามาในการฟรีแลนซ์
อือฮึ อือฮึ
น้องเขาสามารถจะทำอะไรก็ได้ต่อไปจากนั้นแล้วที่หนูได้ยินมา พี่ฤทธิ์ก็เป็นคนพูดเองว่า จักรบุ๋มมาเนี่ยพี่แค่การันตีเข้ามาเท่านั้นพี่ไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินหรือว่าค่าตัวของจักรบุ๋มพี่ก็ไม่ได้จ่ายค่ะจริงไหมคะทุกคน
จริงค่ะ
จริงค่
ได้ยินเหมือน
จ
ะ
กันไหมคะใช่
ริงค่ะ
ได้ยินค่ะ
ฉะนั้นคือคุณจักรบุ๋มแค่ขอเป็นเพียงผู้ติดตามขอให้คุณฤทธิ์เนี่ยเป็นเพียงผู้การันตีให้มีที่อยู่อาศัยหรือที่หลับนอนแต่ในเรื่องค่าตั๋วเครื่องบินหรือว่าค่างานคอนเสิร์ตทุกงานพี่ฤทธิ์ไม่ได้มีสัญญาผูกมัดกับจักรบุ๋มว่าต้อง
อืม อืม
มีค่าจ้างไม่มีส่วนซีนนี้คือคุณจักรบุ๋มมาหาทิปเอาเองในข้อตกลงคุณพี่ฤทธิ์คือจักรบุ๋มตามมาแล้วมาหาทิปเอาเองแล้วทุกๆวันที่อยู่ด้วยกันขอบอกตรงๆเลยค่ะช่วงที่หนูดูแลจักรบุ๋มอยู่ครอบครัวหนูดูแลจักรบุ๋มอยู่ไม่เคยมีแม้แต่ครั้งเดียวหรือวันเดียวที่จักรบุ๋มเอาชื่อของคุณศรมาเอ่ยในทางที่เสียหายไม่เคยพูดถึงไม่เคยกล่าวถึงแล้วในส่วนของคุณฤทธิ์ผู้นำมาผู้การันตีมาคุณบุ๋มไม่เคยกล่าวอะไรที่เสียหายกับคุณฤทธิ์คุณบุ๋มพูดกับพี่ด้วยซ้ำไปว่าพี่เขาดูแลผมอย่างดีเลยครับพี่ฤทธิ์ดูแลผมดีทุกวันเลยครับพี่ไอซ์ แล้ว หนูไม่ทราบว่าเขามีอะไรกันเกิดขึ้นแล้วโดยส่วนตัวบอกตรงๆเลยค่ะคนไทยในซูริกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะไม่ค่อยมีใครรู้จักคุณศรนะคะนี่คือเรื่องจริงจริงไหมคะทุกคน
จริงค่ะ
จริงค่ะ
ใช่
จริงค่ะ
แล้วทุกคนจะรู้จักส่วนใหญ่จะรู้จักคุณจักรบุ๋มเนี่ยเป็นอย่างดีแล้วไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตหรืองานใดๆก็แล้วแต่ทุกงานก็บอกเลยค่ะคุณไอซ์เนี่ยไปทุกวันเลยค่ะเลยได้รู้ได้เห็นว่าอะไรคุณจักรบุ๋มไปเมาอ้วกไหมไปเดินเมาเละละขอติปไหมอันนี้ขอยืนยันว่าไม่จริงแล้วยังมีเพื่อนอีกหลายเลยคนเลยค่ะที่อยู่ในงานและสามารถยืนยันได้แต่ณวันนี้เวลานี้ทุกคนมีงานไม่สามารถที่จะมาร่วม
เพื่อนเยอะด้วยนะ
วันนี้เราก็มีคอนเสิร์ต
แถลงข่าววันนี้ได้ใช่ทุกคนอยู่หมดทุกงานจะอยู่หมดค่ะแล้วที่รู้มา อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงที่จักรบุ๋มอยู่กับหนูนะคะจักรบุ๋มติดต่อกับน้องจอยภรรยาของเขาทุกวัน ทุกวันและโดยใช้ telephone
FaceTime
FaceTime ตลอดได้เห็นความเป็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบอกเลยค่ะไม่ได้มาพูดชมหรือเชียร์โดยส่วนตัวแล้วถามว่าถ้าไม่รู้จักกับบุ๋มจะมี และชีวิตจะเป็นไงไหมไม่เป็นไรค่ะทุกคนที่นี่อยู่กันสุขสบายดีค่ะแต่ที่ช่วยน้องเขาเพราะ
น้องเขาชัดเจน
น้องใช่น้องเขาจะเจนแล้วเขา
เขาบอกว่าเขามาหาเงิน
มาต่างประเทศอย่างเงี้ยมาแล้วมาเป็นอย่างเงี้ยเหมือนมาผิดใจหรือว่าไม่มีปัญหาอะไรกันพวกอันนี้เรื่องนี้พวกหนูไม่ขอเข้าข้องเกี่ยวแต่หนูช่วยเขาในฐานะคนไทยด้วยกันที่มาต่างบ้านต่างเมืองอันนี้คือทุกเรื่องจริงทุกอย่างและสามารถยืนยันได้กระทั่งคำขออนุญาตคุณฤทธิ์ขออนุญาตที่ไปให้น้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่ บาคาร่าบาร์ก็อยู่ในนี้ค่ะ
ดีถูก อือฮึ
คำตอบรับจากคุณฤทธิ์ฉะนั้นไม่ได้ถือว่าคุณบุ๋มผิดสัญญาใดๆทั้งสิ้นเพราะคุณไม่ได้มีสัญญากันเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นเพียงคำพูดคุณบุ๋มมาฟรีแลนซ์ค่ะเท่านี้แหละค่ะที่จะพูดค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะถูก
ครับ
โอเคค่ะ
ต้องค่ะ
ครับสิ่งนี้แหละครับที่อยากฝากให้แฟนๆคลับของคุณจักรบุ๋มหรือว่าผู้ดำเนินรายการฝากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยนะพิจารณาดูว่าไอ้สิ่งที่พวกเราออกมาพูดกันเนี้ย
อือฮึ
ไอ้สิ่งที่เราออกมาอย่างเนี้ย เราไม่ได้บอกว่า เรามาแก้ต่าง แต่เรามาช่วยกับคนคนหนึ่งที่โดนกระทำ และสิ่งที่
โดยที่ไม่มีความผิด
ไม่มีความผิดและสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง
ใช่ค่ะไม่ได้มีความผิดเลย
จริงๆตัวผมเองเนี่ยไม่ออกมาก็ได้
อือฮึ
ตัวผมก็ คนหนึ่งที่มีชื่ออยู่ในสวิต
อือฮึ
จริงๆผม
ใช่ค่ะใช่
ไม่จำเป็นจะต้องเอาชื่อเสียงผมมา
ใช่ค่ะ
จริงค่ะ
ตรงนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ที่ผมออกมาเนี่ยผมเห็นว่า
มันไม่ยุติธรรมนะไม่ยุติธรรมกับน้องเขาด้วย
8 9 10 ที่ผ่านมาเนี่ยผมสัมผัสกับน้องเนี่ย
อือฮึ
คือได้ไปเที่ยวกับน้องได้คุยกับน้องได้อยู่กับน้องเนี่ยพฤติกรรมของน้องที่ผมเห็นอยู่ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เขากล่าวหา
อือฮึ
ตรงกันข้ามหมดเลยค่ะ
แล้วมันไม่ใช่ไอ้สิ่งที่เขาพูดมาที่เขาไป ประโคมข่าวไปใส่ร้ายไป
ไม่เคย
บางสิ่งบางอย่างตรงนี้ซึ่งมันไม่ใช่ตรงนั้น
เพราะเราบอกแล้วว่าไม่ให้พูด
ถามที่ว่าอย่างพวกเราเองเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยศิลปินที่ผ่านมานี่เล่นคอนเสิร์ตกลับเล่นคอนเสิร์ตแล้วกลับเล่นคอนเสิร์ตแล้วกลับ
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งนะ
เราก็ไม่เคยไปมีปัญหาตรงนี้
ใช่เจพูดเราต้องชี้แจงนะคะคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอชี้แจงเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ใช่ไหม นะ
เจมาไม่มีเลยอ่ะ
แล้วก่อนที่คุณจักรบุ๋มจะออกมาอยู่ที่บ้านคุณไอซ์เนี่ย คุณจักรบุ๋ม ก็ได้ไปขอโทษคุณศรแล้วนะคะ
อือฮึ
อืมใช่
ใช่
ก่อนที่จะออกมาก็ทุกอย่างคิดว่าเคลียร์แล้ว
หลังจากคุณบุ๋มแถลงข่าวในงานแถลงข่าวคุณบุ๋มก็ขอโทษไปแล้ว
พี่นกเนี่ยถือว่าเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกันก็บอกว่า
ให้จบ
ให้จบซะอย่าให้มีเรื่องเกิดขึ้น
ให้เงียบไม่โพสอะไรลงเฟซ
ไม่ต้องโพสต์หรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าพวกเรารู้คุณมาที่นี่คุณชัดเจนคุณบอกเสมอว่าคุณมาหาเงินใช้หนี้
ใช่ ใช้หนี้ใช่ค่ะถูกต้อง
ถูกต้องใช่
แล้ว
น้องเขาจะพูด
ค่ะ
เหตุการณ์ที่
ตลอดว่ามาหาเงินใช้หนี้
เกิดขึ้นทุกวันนี้ ทำไมทำร้ายกันขนาดนี้
อือฮึ
แค่คือไม่ใช่เรื่องของเราแล้วเราก็ไม่ได้รู้จักกับจักรบุ๋มอะไรเลย
โดยการส่วนตัว
แต่ว่าเราเป็นคนไทยเหมือนกันนะหยุดเถอะค่ะอย่าทำร้ายกันเลยเพราะตอนนี้เขาก็จะไม่มีที่เดินอยู่แล้วอะนะคะขอฝากแค่นี้ค่ะ
เขาทำเพื่ออะไรเนาะ
สิ่ง ที่ผมอยากจะ
เพราะเขาไปขอโทษแล้วไง
ฝาก
ใช่
เมื่อก่อนไปอยู่บ้าน
ศิลปิน
ในทีม
ไอซ์
นะฮะ
ที่เขาแถลงข่าวเขาก็ขอโทษนะบุ๋มก็ขอโทษแล้ว
ผมจะฝากศิลปินไว้อย่างหนึ่งนะฮะ
อืม
การมาเมืองนอกการมาเล่นคอนเสิร์ตเมืองนอกเนี่ย ถ้าเกิดคิดว่า คุณเข้ามาทำงาน ใจคุณไม่รัก ใจคุณมาเพื่อเงินอย่างเดียว ใจคุณมาเพื่อจะมาแสวงหาผลประโยชน์อย่างเดียว แล้วคุณกลับไปผมคิดว่าคุณไม่ใช่ศิลปิน นะ และคุณกลับมา เล่นคอนเสิร์ตแล้วคุณมาสร้างปัญหาแล้วคุณเอาปัญหาให้คนที่เขาแก้
อืม
ตรงนั้นกรุณาอย่ามาเถอะ นะอย่ามาเลย
เพราะพวกเรามีนักร้องมาร้องให้เราอยู่ประ
นะ พวกเรานะมีนักร้องมีศิลปินกันมาอย่างวันนี้
มาทุกปีมาทุก
มาเยอะแยะ
หญิงลีมาเล่นคอนเสิร์ต
ปีใช่ค่ะ
ที่ร้านเราทุกปี
ผมยังไม่ไปถึงคอนเสิร์ตซึ่งผมเป็นหนึ่งในทีมงานด้วยซ้ำไปผมยังอยู่
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช
ตรงนี้
ใช่ใช่
่
นะฮะ
อืม
ผมยังอยู่ตรงนี้เพื่อจะชี้แจงให้ทราบว่า
ความเป็นจริงที่นี่ก็เท็จจริงที่มันเกิดขึ้นจริงค่ะ
ความเป็นจริงที่นี่มันเป็นยังไง อยากให้เห็นภาพนะ โอเค
ก็ขอฝากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยนะคะ
เรา ฝากอาจารย์ด้วยแล้วกันนะฮะ
ขอความเป็นธรรมให้จักรบุ๋มหน่อยนะคะ
พิจารณาดู ก็
ที่เรามาพูดนี่ไม่ได้อะไรเลยค่ะแต่เพียงเราทนดูไม่ได้กับการที่คนบริสุทธิ์คนหนึ่งต้องโดนกระทำถูกกระทำ เขาเงียบไปแล้วแต่คุณก็ยังไม่เงียบนะคะ
เราให้เขาเงียบตลอดทุกครั้งที่เขาก็
เขาก็เชื่อฟังด้วยเนี่ยขอบคุณน้องจักรบุ๋มมากค่ะ
ไม่เคยเลยขอบคุณ
ใช่
ที่เชื่อฟังพวก
แจ็คกระบุ๋มมากเลยอ่ะ
อืม
พี่ๆที่ไม่โพสต์ไม่เฟซอะไร
อืม
เออ
อยู่เป็นเวลาช่วงระยะหนึ่ง
ใช่
อืม
นะ
โอเคนะคะขอบคุณ
นะโอเคก็ฝากไว้
โอเค
ค่ะ
เท่านี้นะครับผม
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
นะคะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
ขอบคุณมากค่
ับ
ะกด
ะ
เรามาไหนเรามา